สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนลนะครับ นี่ก็ป้าออนนะครับมาลุงเพชรพาป้าออนมานะครับวันนี้ มาดูรอบๆนะ โต๊ะบูชาหรือเปล่านะ มาดูบริเวณรอบๆนะครับ ลานองค์ปู่นะครับ ลุงเพชรก็เพิ่งมานะครับมาครั้งที่ ที่สองเนาะ ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับทีนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ดอกทานตะวันนะโอ้ ดอกแล้วดอกดาวเรืองนะโอ้ลุงเพชรก็พูดผิดนะครับ เหลืองอลาม งามมากนะครับ ก็ดูบริเวณรอบๆนะครับ อ้าวใครเนาะนี่ ดอกอย่างนี้ สวัสดีลุง
เอามาตอนใด
มาว่างนึงนี่ละ
บ่
อ่า
ดอกอันนั้นเสียน
ฮะ
ฝรั่ง
ดอกเสี้ยนฝรั่ง
แม่น
ดอกเสี้ยนฝรั่ง
เสียนผีเสียนฝรั่งเหรอเสียนเขาเจ้าปลูกนะ
อ๋อ
มาแต่คนหลายคนอยู่บ่
หลาย เต็มรถเลยญาติพี่น้อง
มาแต่น้อยๆบ่
หมดแล้วบ้านเฮาเลยบ้านเยี่ยมนี่ กับพ่อเฒ่าครับพ่อเฒ่าคำไง
ฮะ
กับพ่อเฒ่าคำไม่ได้มา
โอ้
ดูลุงเสือนะ
สาบเขา
เศร้าเอ็นยังลุงนี่
จับเสียมแล้วก็มาสาบ
เฮ้ยลุง
ฮะ
เอ็ดยังตัวนี้
เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังหม้องพระพรหมอยู่นะ
อ๋อ
แล้วแล้วสิกลับกันแล้วนี่ก็ได้
มาแต่เช้าเหรอเจ้า
เออ มาแต่เช้า
ดูลุงเสือนะครับ
คานไปเอาน้ำ ขูดออก
อืม
วันนั้นเพิ่งนี่แล้ว มันไม่ได้ อันนั้นแหละ
ฮะ
ไม่ได้ระดับแต่ว่าก็ เอาเลย
เจ้าก็รับกลับเลยแล้วเนาะ
เออ
ล้างอุปกรณ์แล้ว
ล้างอุปกรณ์นั่นเด้
อืม มื้อนี้มันบ่แดดได้ลงเลยมื้อนี้
บาปมันขาดบ่ได้แล้ว ปูนก็เบิดแล้วปูน
มื้อนี้บ่แดดว่ะ
ฮะ
มันบ่แดดว่ะมื้อนี้
เช้าก็มาจับสองต้นเหรอวะ
อืมก็ไม่เท่าจ้อยละมา
โอ้
แม่ละมาพร้อม
ผู้ใดอันนั้น
ฮะ
แม่พี่ออมบ่
แม่โย กับแฟนใหม่เพิ่น
โอ้ผู้นี้บอกแฟนใหม่เพิ่น
อืม
คนแขกคนไทยเฮานี่บ่
เจ้าก็บ่ได้ถาม ยันคนทางเดียวกันซะบ่เบิ่ง
เนาะ
อืมเบิ่งท่าทาง
มีคนไปขาย
อืม
ยังขึ้นไหม แต่ว่าเพิ่นสิได้เอาเกียงไปแล้วไปเปิดเข้าว่าทางใต้ทางใต้เอาแบบนี้หรือเป็นหยัง เฮ็ดแต่ทางเทิงโลด เห็นบ่จักแบบนำ
ดูครับดอกไม้โอ้สวยงามมากนะครับ ดอกไม้สวยงามมากครับคุณ เอฟ ซี วันนี้ลุงเพชรก็ได้ถือโอกาสมานะครับมาเที่ยว นาลุงพลนะครับมาดูองค์ปู่ปาริจิตนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ลุงเพชรก็จะเดินทางกลับกทมแล้วนะ สวยงามมาก ก็มาดูนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนะครับสวยงามมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับคุณ เอฟ ซี นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็ น้องสาวคุณยาพานะครับ เป็นอะไรยาย เป็นอะไร งามบ่
เอองาม งาม
งามเนาะ
งามสวยดี แต่ว่าจะโดนเนาะ อาถึงแต่เขาว่า ได้เหรอ
สวยงามครับสวยงาม
อืมงามเลย เฮ็ดไปเฮ็ดขาขาเนาะ
อืมฝีมือเนาะ
เออ
ฝีมือยังนั่นเลย ลุงเพชรพาขึ้นไปดูนะ
ใช่ใช่
ก็ขอจบคลิปไว้นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ